สำหรับคลิปนี้จะมาทำหลอด แอล อี ดี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ โดยใช้ เป็น เนี่ยครับ แอล อี ดี ขนาด แปด มิลครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ แปด มิล สำหรับสเปคมันก็ สามโวลต์นะครับ กระแสก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ฮะ อันนี้จะใช้ ยี่สิบ ดวงครับ ทั้งหมด ก็มาทดสอบคุณสมบัติของมันก่อนนะครับ อันนี้คือจ่ายไฟเข้าไป แล้วเราก็วัดกระแส กระแสก็ได้ประมาณ หนึ่ง ร้อย มิลลิแอมป์แรงดันก็ประมาณ สาม โวลต์ ก็คือ เนี่ย เวลาเราใช้งานเราก็พยายามควบคุมไม่ให้กระแสมันเกิน หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับ เพราะถ้าเกิน หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย หลอดมันจะร้อนแล้วก็จะขาดนะครับ แรงดันก็ สาม โวลต์กว่าๆ สามจุดหนึ่ง นะ ต่อไปเราก็ทดสอบหลอดไฟทุกดวงเลยนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีประมาณมี ยี่สิบ ดวง เราก็ไล่เช็คทุกดวงเลยครับ หลอดไหนเสียเราจะได้เอาทิ้งไปเลย อันนี้ดี ป้อนไฟเข้าไปสามโวลต์นะครับ อันนี้ก็ดี ครับเนี่ยเช็คทุกดวงเลยครับ ทีนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรง หัวมันเนี่ยครับ มันจะเป็นเลนนูนนะครับ เลนนูนนี่มันเอาไว้รวมแสงให้เป็นลำแคบๆนะครับ คล้ายๆไฟฉาย แสงที่ออกมามันก็จะเป็นลำแคบๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้แสงมันกระจาย มุมเป็นมุมกว้างๆครับ เราก็ต้อง เจีย เลนนูนตรงนี้ออกไปนะครับ เจียออกไปนิดนึงนะ โดยใช้เครื่องเจียครับ ให้มันเป็นฝ้าๆนิดนึงก็ได้ครับ แสงจะได้กระจายครับ แล้วนี่ก็คือแผ่นปริ้นนะครับ ที่จะเอามาใส่หลอดไฟครับ มันจะเป็นแผ่นปริ้นไข่ปลาครับ ทองแดงมันจะเป็นจุดๆ แล้วเราก็เจาะรูไว้เลยนะครับ เอาไว้สำหรับยึดแผ่นวงจรครับ เดี๋ยวจะยึดติดแบบนี้ครับ อันนี้เป็นขั้วหลอดเก่าๆนะครับ เดี๋ยวจะยึดแบบนี้ การใส่หลอดไฟลงบนแผ่นปริ้นก็คือว่าเราจะต่ออนุกรมกันทุกดวงเลยนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูมันจะเป็นด้านนี้ขายาวๆ ด้านนี้ขาสั้นๆนะครับ ขายาวนี่เป็นขั้วบวก ขาสั้นนี่เป็นขั้วลบ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ บวก บวกอยู่ซ้ายนะครับ ดวงต่อไปก็บวกอยู่ซ้ายเหมือนกัน ลบอยู่ขวา ครับแถวแรกก็บัดกรีเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เริ่มแถวที่สอง แถวที่สองนี่ ให้บวก บวกอยู่ขวานะครับ เนี่ยขั้วยาวๆนี่คือบวก บวกนี่อยู่ขวาครับ ขั้วลบอยู่ซ้าย ครับ แบบนี้ เราต่อไปก็เหมือนกันครับ บวกอยู่ขวา ทั้งแถวเลยครับ หลอดต่อไปก็บอกบวกอยู่ขวาครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทั้งแถว แถวต่อไปก็ บวกอยู่ซ้ายครับ แถวสุดท้ายครับ ก็ ขั้วบวกอยู่ อยู่ขวาครับ ครับอันนี้เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยี่สิบดวง จะเป็นลักษณะนี้ครับ ไฟก็เข้าตรงนี้ครับขั้วบวกเข้าตรงนี้แล้วก็ ขั้วบวกเข้าตรงนี้ แล้วไฟก็วิ่งมาเรื่อยๆตรงนี้ เราซิกแซกมาตรงนี้ แล้วก็มาออกขั้วลบตรงนี้ ขั้วนี้ครับ อันนี้บวกอันนี้ลบ สำหรับวงจรของหลอดไฟตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะดังรูปนี้ครับ ก็คือเป็นวงจรที่ไม่มีหม้อแปลงครับ เริ่มแรกก็ ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ผ่านมา มันจะมีตัวเก็บประจุ ขนาด หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัด สี่ร้อยโวลต์ หนึ่งตัว ตัวตัวเก็บประจุเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากครับ เพราะว่ามันจะช่วยจำกัดกระแสไม่ให้มากเกินไปนะ แล้วก็มี ตัวต้านทาน ต่อคร่อมไว้นะครับ ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโล กิโลโอห์มนะครับ ศูนย์จุดห้า วัตต์ แล้วผ่านมาก็จะเป็นวงจรไดโอดบิด สี่ ตัว เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ต่อกันเพื่อเรียงกระแสครับ แล้วออกมาก็จะเจอ ตัวต้านทาน ขนาด หนึ่ง วัตต์ หนึ่งร้อย โอห์มครับ แล้วก็มาเข้าที่หลอดไฟ ซึ่งหลอดไฟเนี่ยต่ออนุกรมกันหมด ทุกตัวเลยนะครับจำนวน ยี่สิบ ดวง เป็นหลอดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดมิลลิเมตร กำลังวัตต์ ศูนย์จุดห้า วัตต์ อันนี้คือที่ ที่ร้านเขาบอกไว้นะครับ ร้านที่ขายเขาบอกไว้ ศูนย์จุดห้า วัตต์ แต่ความจริงมันก็ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า วัตต์ครับ มันประมาณ ศูนย์จุดสาม วัตต์ แรงดันก็ประมาณ สาม โวลต์ กระแสไม่ควรเกิน หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เพราะเกิน หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยมันจะร้อนมาก แล้วมันก็จะเสียเร็ว ยี่สิบ ดวงครับ แค่นี้ครับ วงจรก็มี มีไม่มาก มีแค่นี้ ตอนนี้เราก็จะทดลองจ่ายไฟให้กับ ชุดหลอดไฟชุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ชุด power supply ของมัน ซึ่งมันเป็นวงจรทดลองเฉยๆ มันก็เลยมีขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวทำจริงมันจะต้องย่อขนาดให้มันเล็กลง กว่านี้นะ เพราะนี่มันใหญ่เกินไป เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดู โอเคครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ มาดูค่าวัตต์ของมัน ตอนนี้มัน กินไฟ หกจุดสอง วัตต์นะครับ วงจรนี้ มันก็ร้อนๆอุ่นๆหน่อยนะ ทีนี้วัดกระแส กระแสของชุดรถไฟชุดนี้นะครับ เฉพาะชุดรถไฟชุดนี้ไม่รวม วงจร จ่ายไฟ มันวัดได้ เจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ เราสามารถที่จะปรับค่าตัวเก็บประจุตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ ตัวเก็บประจุ ตัวนี้ครับ ปรับเพิ่มหรือปรับลดก็ได้ คือถ้าเราเพิ่มค่าตัวเก็บประจุตัวนี้เนี่ย กระแสในวงจรมันก็จะมากขึ้น หลอดไฟมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะร้อนจัด จะทำให้หลอดไฟเสียเร็ว แล้วถ้าเกิดว่า เราเพิ่มค่าตัวเก็บประจุตัวนี้เนี่ย ก็ต้องระวัง ตัวต้านทานตัวนี้ด้วยนะครับ จะอาจจะต้องเพิ่มวัตต์ให้สูงขึ้น เพราะไม่งั้นมันจะร้อนจัดนะครับ มันอาจจะไหม้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราลดตัวเก็บประจุตรงนี้ลง กระแสในวงจรก็จะน้อยลง หลอดไฟ ก็จะความสว่างลดลงครับ ความร้อนก็จะน้อยตามนะครับ ตอนนี้วัดค่ากระแสออกมาได้ก็คือ เจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ ก็โอเคครับ อย่าให้เกิน ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เพราะถ้าเกิน ร้อย มิลลิแอมป์นี่หลอดมันจะร้อนแล้วมันก็จะเสียเร็วครับ การปรับตัวเก็บประจุ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องคอยสังเกตค่ามิลลิแอมป์ของกระแสของของหลอดไฟไปด้วยนะครับ ค่ากระแสของหลอดไฟ นี่ก็คือวงจรจ่ายไฟนะครับ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็มีขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ต้องหาทางยึดเข้ากับขั้วหลอดนะครับ ส่วนยากที่สุดก็คือจะยึดวงจร แล้วก็หลอดไฟเข้ากับขั้วหลอดเดิมยังไงเนี่ยครับ นี่คือความยากของมันครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ยึดแผงจ่ายไฟนะครับ เข้ากับขั้วหลอดแล้วครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ใช้ cable tie รัดสองจุด จุดนี้แล้วก็จุดนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องหาทางยึดหลอดไฟเข้าไปครับ คงใช้ cable tie เหมือนกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ยึดแผงหลอดไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นแบบนี้ ชั้นล่างนี่เป็นวงจรจ่ายไฟครับ ชั้นนี้ก็เป็นแผงจ่ายไฟ ใช้ cable tie รัดง่ายๆครับ มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่ครับ ใส่ไปใส่มานิดหน่อย ถ้าเอาไปใช้บริเวณที่ไม่มีลมพัดแรงก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะวิธียึดนี่มันค่อนข้างยากครับ มันหาวิธียึดยากเดี๋ยวจะลองจ่ายไฟดูพยายามอย่าให้วงจรตรงนี้นะครับ สัมผัสกับวงจรตรงนี้เนี่ยครับ อย่าให้มันสัมผัสกัน ให้มันห่างๆกันนิดนึงฮะเขาเสียบปลั๊กเรียบร้อยก็โอเคครับ จากการทดลองใช้นะครับ ก็ปรากฏว่า หลอดไฟตรงเนี้ยครับ มันค่อนข้างร้อนจัดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนตัวเก็บประจุตรงเนี้ยนะ เนี่ยครับ ลดค่าตัวเก็บประจุลงครับ จาก หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัด ให้เหลือแค่ ศูนย์จุดแปด ไมโครฟารัดนะครับ โดยใช้ตัวเก็บประจุ ต่อขนานกัน สาม ตัวก็คือค่า ศูนย์จุดสี่เจ็ด ขนานกับ ศูนย์จุดสองสอง แล้วก็ขนานกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ไมโครฟารัด หรือ ศูนย์จุดแปด ไมโครฟารัดนะครับ ซึ่งค่ามันจะลดลงครับ จากค่าเดิม หนึ่งจุดห้า นะ ลดเหลือ ศูนย์จุดแปด ไมโครฟารัด ทำให้กระแสของ วงจรเนี่ยครับ กระแส ที่มาไหลที่ไหลผ่านหลอดไฟเนี่ย มันก็จะลดลง ทำให้ความร้อนมันลดลงด้วยครับ นี่ครับ ชุดตัวเก็บประจุชุดเนี่ยครับ